ใหญ่นี่จะขึ้นทางด้านขวานะครับเกมรุกของทางฝั่งดีครับโกโตะโดนดักไว้ได้บอลมาอยู่ที่ชนาธิป
กุโมริที่โดน drop ไป
Chanathip ครับเก็บบอลได้ ไหลบอลแถวสองยังแย่งกันอยู่มาถึงชนาธิปเก็บได้เอาครับไหลบอลคืนกลับมาทาคามิเนะให้มาที่ชนาธิปเอาครับติดเครื่องแล้วชนาธิปติดเครื่องแล้วก็ไหลไปติดครับว่าปั๊มแย่งบอลกันอยู่เป็นทัพซัปโปโรได้บอลครับโดยชนาธิปโดนเข้าด้านหลังแต่ก็ยังตามบังไว้ได้เอาครับชนาธิปลูกนี้ทิ้งตัวล้มผู้ตัดสินไม่ว่า
ครับ มาผนึกกับคนนี้แหละครับชนาธิป
ตวัดขึ้นหน้ามาชนาธิปอาราโนะ เปิดเลียดเข้าไปมุซาชิซูซูกิชนาธิปตวัดจังหวะเดียวไม่แม่นครับลูกนี้โดนดักได้นี่พอดีวันที่8สิงหาเอาครับชนาธิปฉกมาได้ชนาธิปติดเครื่องชนาธิปไปแล้วชนาธิปยังไปอยู่แล้วออกไปให้กับมุซาชิซูซูกิมีโอกาสเยอะชนาธิปจะฉกครับเอาครับมุซาชิให้มาชนาธิปไหลเข้ามาตรงกลางแต่วันนี้นี่ชนาธิปมีส่วนร่วมในเกมรุกค่อนข้างน้อยมาก โดนทัศกะมงได้ชนาธิปเก็บได้ บอลอยู่ที่ชนาธิปเบิ้ลขึ้นมาเอาครับฟูไกโต วางบอลขึ้นมาให้กับชนาธิปปล่อยบอลตกมาเข้าทางเอลซินโย ไปพักขึ้นมาฟูไกไหลมาเอาแล้วชนาธิปเข้าซ้ายซ้ายแล้ว ยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
โอ้โหมีเวลาเล็ง เป้าก่อนนิดนึงด้วยนะครับจังหวะที่ฟูไกเนี่ย ปาดมาให้แล้วชนาธิปจับ
มูซาชิโมงมาเข้าทางชนาธิปมาลูกนี้ โอ้พยายามจะตวัดยิงครับแต่ว่าไม่ถนัดนะครับมีตัวเข้ามาประกบเร็ว
ต้องรีบยิงแล้วนะครับจังหวะที่มูชิ
โคมาอิ ชนาธิป เข้ามามิยาสวะให้มาที่ทางชนาธิปเปิดบอลลูกนี้กักไหมยังทันไหมทันโอ้ยไม่ทันครับลูกัส นิดเดียว
นี่มองคือเคืองหรือยังไร <laughs> ก่อนครับ ดูก็จังหวะโอ้โห
แฮนด์บอลครับแฮนด์บอล
มือกลาง้มา
โอ วิ่งเข้ามาแล้วบรรจงเรียบร้อยเลยครับไปคนละทางครับซูเกโนะ1-0ครับ ลูกัสเองนี่มีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะมากได้บอลเยอะมากนะครับแต่จังหวะการ โคมาอิตวัดเข้ามาชนาธิป มิยา นิชิสวะไม่ผ่านเอาครับชนาธิปหยอดโด่งๆขึ้นไปบอลมาอยู่ที่ดักลาส ให้มาชนาธิปเกี่ยวติดชนาธิปต้องวนมาหาที่ว่างให้มาที่ลูกัส โดนมงสกัดได้ เก็บตกมาทานากะยิงลูกนี้ เอาครับซูซูกิยิงโอ้โห1-0 1-1เลยครับโอ้โห ฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรอาราโนะ มาที่ชนาธิปคืนกลับมาลูคัสครับ ลูคัสเปิดมาชนาธิปออกบอลมาทางด้านซ้ายให้กับดักกัสโอลิเวล่า ได้บอลคืนมาชนาธิปให้อาราโนะสวยครับอาราโนะคืนกลับ ไหลมาที่ชนาธิปใหม่ ชนาธิปเลือกใครเปิดยัดเข้าไปตรงกลางโดนมงสกัดได้แต่บอลยังกลับมาที่ชนาธิปใหม่ครับและชนาธิปก็หยอดมาจะให้กับมุซาชิซูกิโคมาอิ ขวางเข้ามาตรงกลางชนาธิป ให้มาดักโฉบเอาบอลคืนกลับมาให้เพื่อนชนาธิป ดักลาส มีชนาธิปยืนอยู่ตรงกลางมาแล้วครับชนาธิปได้บอล ชนาธิปแตะแล้วเพื่อนยังไม่โฉบครับ ก็เลยต้องให้นากะมาที่ซึงะเบิ้ลมาให้กับชนาธิปชนาธิปเลือกช่องไหนชนาธิปลองยิงเลยครับแม่ช่องมันไม่เปิดคือแล้วก็ลูคัสจะแหวกบอลมาอยู่ที่ชนาธิปชนาธิปให้มาที่มุซาชิซูซุกิยิงลูกนี้ต่อ และจังหวะจะสวนขึ้นมาลูกนี้โอ
อ้าวโหเรียบร้อยเลยนะครับไม่ให้โอกาสเลยผู้ตัดสิน
ยเหลืองแดงเลยครับ โอ้โห
โอ้โห จังหวะตัด
คราวนี้จะเป็นทางฝั่งของซัปโปโรบ้างชนาธิปให้อาราโนะอาราโนะออกบอลมาให้โนะข้างหน้ามีตัวเดียวครับให้มาชนาธิปชนาธิปลากจี้เข้าไปชนาธิปลูกนี้เลือกออกมาที่ซึงะซึงะเข้ามาขวาเข้าไปโดนทางซึงะมงมาได้แล้วตวัดมาแล้วครับเอาครับชนาธิปให้มาที่ดักซูซูกิ ชนาธิป ทำชิ่งกับโคมาอิมาที่ชนาธิปให้อาราโนซิโยเปิดขึ้นมาลูกนี้เสียบอลให้กับทาง อาราโนะฝากมาที่ชนาธิปชนาธิปลูกนี้ดึงจังหวะหลอกสวยแล้วจิ้มมาให้อาราโนะอาราโนะมาที่ชนาธิปให้มามูซาชิอาราโนะชนาธิปแม่กันเอามาอยู่โอ้โหแกพยายาม
ต้องจัดแผงกองกลางการเล่น10คน
พวกเขานี่ก็เสีย12ประตูมาแล้วครับ Teerasil Dangda เอาแล้วครับ
<laughs> คิดถึงอยู่พอดี
มาแล้วครับ เจอเพื่อนร่วมทีมเก่า
<laughs>
SCG เมืองทองแล้วไทยดาร์บี้เป็นไทยดาร์บี้จริงๆแล้วครับทางฝั่งของฮวงซักโฮเปิดเรียกมาธีรศิลป์ให้ฮวงซักโฮและลูกนี้เข้าช่องมาไม่ถึงโกโตะ
ครับ
เรนาโตลองยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ2-1ครับชิมิซูเอสพาวนำจนได้จากเรนาทาคุโระคาเนโกะลงไปแทนชนาธิปนะครับ ชนาธิป ออกไปเข้ามาธีรศิลป์ลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรธีรศิลป์วิ่งทำทางไปไหลมาให้กับธีรศิลป์ทางในยังไปไม่ได้ดูครับธีรศิลป์ดึงล้อเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนยังไม่เติม ไหลเข้ามาตรงก็จะโดนสวนขึ้นมาธีรศิลป์บังแล้วล้ม มิยาสวะทำฟาวล์ธีรศิลป์ครับ
เหลี่ยมบอลดีกว่านะครับ อีก
ขึ้นมา ยัดเข้ามาให้ธีรศิลป์เอาครับธีรศิลป์ได้พลิกธีรศิลป์เอาไงโอ้ยขวางมาครับให้กับเอลซินโยใจดีเอลซินโยยังไม่ยิงไหลเข้าช่องมาแล้วคารินยอดลองยิงเรียบร้อยเลยครับ 3-1 ออกไปได้โดยทัตสึตะ บอลตกมาเอาครับธีรศิลป์กล้าเล่นหน่อยธีรศิลป์โดนดึงจะไปไม่ผ่านทางมิยาซาวะ
ดวลกันอีกแล้วคู่เดิมเลยครับ มิยาสวะ
ทุ่มมาธีรศิลป์โมงมาสวยครับโกโตะ
ซูซูกิมาตามตีเสมอ1-1ของคอนซาเดซัปโปโรแต่